สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarnEarnZ Story <laughs> วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ Reaction รายการ CHUANG2020 ก็ไม่เชิงจะ React หรือเปล่าเนาะ EP9 เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 part อยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน เรามาพูดกันถึง part 1ก่อนดีกว่าเนาะ ช่วง part 1นะคะ ก็จะเป็น part ที่เรียกว่าน้องๆก็ได้แบบ เปลี่ยนแปลงลุคนิดนึงเพื่อมาเดินพรมแดงกันนะคะ อย่างที่รู้ๆกันก็ช่วง EP ท้ายๆน้องๆก็จะแบบว่า เริ่มล้ากันแล้ว แล้ว สัปดาห์นี้ก็เป็นประกาศ 15 คนสุดท้ายแล้วด้วย ทำให้น้องๆได้พบกับผู้บุกเบิกพิเศษค่ะ ผู้บุกเบิกพิเศษตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องของน้องๆทุกคนนั่นเอง ก็มีโมเมนต์ ต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่ที่มากันได้ก็แบบน่ารักกันมากๆเลย น้องเด็กฝึกบางคนที่ไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาก็จะมาเป็นคลิปวิดีโอเนาะ ก็ เรียกน้ำตาหลายคนมากๆเลยค่ะ ซึมแล้วก็ร้องไห้เลย ก็คือแหมะเลยแบบ จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้แล้วก็ต้องไปบอกเมนเอิญขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคะ ขออนุญาตค่ะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนเน่เนาะแบบเปิดมาปุ๊บปะ background แม่เท่มากเลยค่ะหนูชอบ background คุณแม่มากๆ background คุณแม่ทำให้พวกหนูใจชื้นแล้วพวกหนูก็จะตั้งใจนะคะคุณแม่ หนูตั้งใจจะโหวตน้องทุกช่องทางที่หนูทำได้ หนูจะทำค่ะ หนูตั้งใจมากๆค่ะ อ่ะ มาจ้ะ ขออนุญาตเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ ก็ยังมี ภาพประทับใจหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่ คุณพ่อคุณแม่ส่งมาร้องไห้หนักเลยก็น่าจะเป็นช่วงคลิปของน้องเจ้าเย่เนาะ ดูจากคลิปวิดีโอที่คุณพ่อส่งมาได้แล้ว รู้สึกว่าคุณพ่อมีกำลังใจที่ดี แล้วก็ให้กำลังใจน้องให้น้องสู้ต่อไป แล้วก็ทำความฝันของน้องให้เป็นจริง คุณพ่อจะรีบรักษาตัวให้หาย คุณพ่อหายไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ ใจโอ มาถึง EP ที่9 part 2นะคะทุกคน คือแต่ละสัปดาห์แต่ละครั้งที่มีการประกาศอันดับ คือรายการ คือขอนิดนึงนะ แกช่างสรรหาคิดเนาะ โอ้โห ไอคนดูก็หัวใจจะวายตายกันอยู่แล้วเนี่ย ขอนิดนึงเถอะรายการแบบ รอบนี้ก็ให้น้องเดาว่า ลองประเมินตัวเองซิว่าตัวเองอะจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าคุณทายอันดับของคุณถูกว่าอยู่ในแรงค์นี้ อยู่ในชั้นนี้ คุณก็เปิดกล่องมา ก็จะเจอ ผลประกาศพร้อมกับของขวัญที่เพื่อนๆได้แบบช่วยกันหรือว่าเขียนเป็นจดหมายส่งมาให้เพื่อนคนนั้นนะคะ ก็มีหลายๆคนที่แบบว่า <laughs> ทายถูกไปนะคะ ว่าตัวเองอยู่แรงค์ไหน อันดับเหวี่ยงแบบ ฉันทำใจไม่ได้ ฉันทำใจกับลูกฉันไม่ได้ คือเข้าใจทุกคนเลยนะคะ บางคนแบบเอิญก็ต้องแสดงความยินดีกับ เมนของคนที่อันดับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เอิญก็ต้องแบบ เสียใจแล้วก็กอดคอกันไปด้วยกันนะคะ กับคนที่แบบอันดับตกเนาะ มันอาจจะเป็นสงครามย่อยๆของเหล่าแฟนคลับเลยก็ได้นะคะ คือแบบว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆ เพราะว่าช่วง final แล้วอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ 1 ถึง 15 คนเนี้ย ไม่ว่าใครก็สามารถเปลี่ยนอันดับได้ตลอดเวลา คือไม่สามารถประมาทอะไรได้เลยว่า เฮ้ยลูกฉันอยู่อันดับสูงแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมแบบไม่กระตือรือร้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านมีกลยุทธ์มีวิธี การยังไงเนาะ ก็ 15 อันดับที่เข้ารอบ final นะคะ มีน้องๆคนไหนกันบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นน้องเลียวเมิ่ง น้องเข้ามาในอันดับที่ 15 นะคะ อันดับของน้องตกลงมาเนาะ ส่วนอันดับที่ 14 นะคะ อันดับที่ 14 จะเป็นหวังเคอร์นะคะ น้องครองอันดับที่ 14 ไป จะไปเร็วนิดนึงนะคะทุกคน อันดับที่ 13 คือน้องซูรุ่ยฉีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนอันดับที่ 12 นะคะ ที่นี้ น้องตกลงมานะ เพราะว่าตอนแรกน้องน่าจะอยู่ประมาณอันดับที่ 10 นะคะ ถ้าเอิญจำไม่ผิดเนาะถึงอันดับที่ 11 กันแล้วนะคะ อันดับที่ 11 นี้ก็คือมาก้าวกระโดดมาเหมือนกันนะคะ ใครที่ไหนนะคะ น้องก็น้องอุยาลู ลูลูนั่นเอง น้องรามนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ได้อันดับที่ 11 ไปนะคะ ส่วนอันดับที่ 10 นะคะหลิวเนียนหลิวเนียน อันนี้น้องมาจากอันดับท้ายๆเลยเหมือนกันนะคะ คือ 10 กับ 11 นี่แบบว่าก้าวกระโดดขึ้นมามากจริงๆค่ะทุกคน มาถึงอันดับที่ 9 นะคะ ก็เป็นใครเป็นไม่ได้เลย ใจฟ้า น้องอี้ฝานนะคะ มาถึงอันดับที่ 8 นะคะทุกคน อันนี้ทุกคนอาจจะประหลาดใจเอิญเองก็ประหลาดใจเหมือนกันนะคะว่าโห แต่น้องมีความสามารถจริงๆนะคะ น้องคนนี้คือแบบว่าเสียงเพราะมาก เสียงใสมาก แต่งเพลงได้ด้วย จะเป็นใครเป็นไม่ได้เลยจ้า stage ที่ผ่านมาน้องค่อนข้าง shy มากๆเลยนะคะทุกคน ทำให้อันดับของน้องก้าวกระโดดขึ้นมามากจริงๆ
ค่ะมาถึง 7 อันดับเตรียมเดบิวต์กันบ้างนะคะ อันดับที่ 7 นะคะ เจ้าแม่เสียงเพี้ยนของเรานั่นเองนะคะ พี่หลิว หลิวเซียนหนิง 7 อันดับนี้ขึ้นระดับหลัง 20 ล้านกันหมดเลยนะคะทุกคน คะแนนโหวตสูงมากๆ มาถึงอันดับที่ 6 กันบ้างนะคะ คนนี้ก็เป็นสาวน้อยสายโก๊ะของเรานั่นเองนะคะ ยี่หยางได้อันดับ 6 ไปนะคะ ห่างกันหลักแสนเองนะเนี่ย ระหว่างที่ 6 กับที่ 7 มาถึงอันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 5 นะคะ ก็คือน้องเนเน่เจิ้งไหนซิน ขึ้นมานิดนึงนะลูกจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่น้องตกไปอันดับที่ 7 เกือบหลุดตำแหน่ง 7 คนที่เตรียมเดบิวต์เลยนะคะอะตอมเอิญจะสู้ไปกับพวกคุณค่ะ สู้ ขอนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นมีน อันดับที่ 4 กันบ้างนะคะ อันดับที่ 4 ตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ สาวน้อยผู้น่ารักนะคะ น้องอาจิงหรือว่าเฉินจัวเฉียน สาวน้อยน่ารักของเรานั่นเอง ที่ 3 เหมือนกันนะคะ อันดับที่ 3 อันนี้ใครไม่ได้เลย ผู้มีรอยยิ้มพิมพ์ใจนะคะ วางยี่จีน ได้อันดับ 3 ไป เย้ ขึ้นหลัก 30 ล้านเข้าไปแล้วทุกคน 3 อันดับแรก โอเค แล้วอันดับที่ 2 และ 1 เท่าไหร่วะเนี่ย อันดับที่ 2 นะคะ อันนี้อันดับน้องตกลงมาเนาะ น้องซิลีน่าเกิล ตกลงมา 1 อันดับนะคะ 30 กว่าล้าน สุดยอดเลยค่ะพวกแม่แม่ถึงอันดับที่ 1 นะคะ พลังแห่งโอตะนะคะทุกคน เอิญขอเรียกอย่างนี้นะคะ เอิญไม่ได้จะพาดพิงใครนะ แต่ว่า น้องมาจากกลุ่มของ 48 ใช่ไหม เอิญว่าน่าจะเป็นพลังแห่งโอตะจริงๆนะทุกคน <laughs> พลังของเราโอตะนะคะ ไม่มีทางน้อยหน้าใคร มาจากอันดับที่ 1 น้องเจ้าเย่37 ล้าน สุดยอดมากๆ สุดยอดสุดๆไปเลย พลังแห่งโอตะไม่มีทางน้อยหน้าใครในโลก นี่นะคะก็คือทั้งหมด 15 อันดับนะคะ ตอนนี้เนาะ จ้า ก็บวกชั้นอีกนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็รอบ final นะคะ ก็น้องๆก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มเนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า เพลงแต่ละกลุ่มนั้นเป็นยังไง แล้วก็ใครเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นกันบ้าง ไปเลย
队伍表演两支全新的曲目。第一首歌曲是《摩登天后》，It's a Bomb。
It's a bomb
性感，听起来很炸的样子。
เพลงที่ 1 นะคะ
对啊。请听 demo。
โอ้ แบบแรปๆหน่อยเนาะ
第一首喜欢吗？
有点烫嘴。第二首歌曲叫《火雨 Phoenix》。
哇，我喜欢这个名字。
Phoenix
请听 demo。
我喜欢这个，
โอ้บีทหนักอยู่นะ
上一个太酷了，有 rap 啊，小草有 rap，我觉得有点队形跟 Any Twin 的那个结合的那种感觉。哦，这好听，好听。
อู้ โอ้ เพลงสองแบบ
好，总决赛舞台，我们将采用自主组队的方式进行。
โดนจริตเรามากเลยอะ
摩登天后 It's a Bomb 的人数限制为8人，火雨 Phoenix 的人数限制为7个人。一旦有一首歌的队伍满员，那么候选的学员
เพลงที่หนึ่งจำกัดสมาชิกอยู่ที่ 8 คนนะคะทุกคน
将只能选择另外一首歌。15名学员根据上一赛段的排名，按照从高到低的顺序进行选择。
เพลงที่2 จะอยู่ที่7 คนนะคะ
选择哪首歌曲就进入到该歌曲对应的练习室。
น้องๆเลือกกันเองเนาะ เอ็นดูความลังเลของน้อง
真的全部都在。
เย้น้อง
看我说吧，没有人选对面的歌哎。
啊，没有人选。
1 2 3 4มาแล้วอ่ะทุกคน
哎，终于有合作舞台了，
เน่ลูกเน่จะเลือกเพลงนี้ไหมเนี่ย
确实不容易，不容易，不容易。
ไม่ใจเลย
哎，没有赵月啊！啊，没有赵月啊！我觉得赵月喜欢这首歌，因为这是他吧？我觉得那个首歌很性感的，有性感的感觉。
ไม่ใจ นี่ยังขาดคนอีกเหรอ
Solo stage， Nene，it's a bomb bomb, it's a bomb bomb。
<laughs> เน่เน่
哎，为什么还没有人？太孤单了。
เย่ลูกเย่น้อง
为什么？
ไม่ เดี๋ยวต้องมีคนมา
为什么没有人呢？
เชื่อ น่ารักมากเลยลูก เย้
我就说嘛。
มาละ สมาชิกคณะตลกฉัน พันนา เดาผิดที่ไหน โอ้
没有跟 Nene 商量过啊，真没商量过。
真的吗？没有，没商量过。真的吗？是啊，没有商量过。
真的吗？
你们俩给的答案是一样的。
เย้ ครบแล้ว
2、4、6，耶！我是第8个，就差你了。
摩登天后，It's a bomb！加油，棒棒棒！我们是火雨 Phoenix。
จบแล้ว ก็มา react ให้ดูกรุบกริบนะคะเพลงแรกนะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด 8 คนนะคะ เพลง It's a Bomb บอก มาเพลงที่2นะคะ เพลง Phoenix ถ้าเอิญอ่านผิดขออภัยนะคะทุกคนกันเนาะว่ารอบ final จะแบบ สนุกสนานกันขนาดไหน รอชมถ่ายทอดสดในวันที่ 4 นะคะ แล้วก็มารอติดตามชมกันนะ ในฐานะของแฟนคลับน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนหลักหรือเมนรองนะคะ เราก็เข้าช่วยกันไป support กันได้เนาะ ก็ วันนี้วันที่ 28 แล้วนะคะสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น WeTV เว่ยฉีหรือว่าแม้กระทั่งของ Tencent เองนะคะ ก็เริ่มเข้าไปโหวตน้องๆกันได้แล้วค่ะ สำหรับสายฟรีเนาะก็เข้าไปโหวตในแอปพลิเคชันกันได้แล้ว เย้ เพราะว่าเวลาการจัดอันดับแต่ละครั้งนะคะ หลังประกาศเสร็จคะแนนจะรีเป็นศูนย์นะคะทุกคน เข้าไปโหวตน้องๆกันได้แล้ว สู้ๆ รวมถึงการโหวตแบบที่2นะคะ ก็คือการ donate นะคะ ไม่ว่า พี่ๆน้องๆทุกคนจะเป็นเมนใครนะคะ เข้าไปโหวตหรือเข้าไป donate กันได้ที่บ้านของน้องๆนะคะ ก็คือที่บ้านแฟนคลับของน้องๆแต่ละคนเลย เอิญก็เข้าไปบ้านเมนหลักเอิญด้วยนะคะ เมนรองเอิญก็เข้าไปประปรายนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เอิญก็ขอทุ่มกับเมนหลักของเอิญก่อนนะคะ เมนรองเอิญก็เข้าไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เข้าไปเต็มตัวมาก แต่ก็ยังช่วยโหวตอยู่นะ จบการ reaction นิดหน่อยของเอิญเพียงเท่านี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟังและแสดงความคิดเห็นนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคนไม่พูดจาแขวะ แซะ พูดว่าร้ายส่อเสียดคนอื่นเนาะมีอะไรก็กลับไปคุยกัน มีอะไรก็กลับไปคุยกันที่ ในกลุ่มในบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วเข้าไปโหวตน้องๆกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะอันดับที่1ถึงอันดับที่15 อันดับมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราอย่าชะล่าใจกันเด็ดขาดค่ะ อีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงฝั่งฝันกันแล้วทุกคน แต่ก็ขอจบการ react เพียงเท่านี้ไปแล้วจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ